สวัสดีครับก็อยู่ผมเช่นเคยนะครับกับพีทเพชรยนต์นะครับในช่องพีทพาชมรถยนต์มือสองคัดคุณภาพเกรด A เช่นเคยนะครับวันนี้ขอนำเสนอหนึ่งคันครับเป็นรถ ในกลุ่มของ D segment นะครับเป็นรถซีดานนะขนาดกลางนะครับก็เป็น Toyota Camry นะครับปี สองพันสิบห้า คันนี้นะเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ รุ่น G นะครับก็ถือว่า เปิดตัวราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนกว่าๆนะครับวันนี้นะครับก็ทางเพชรยนต์เราได้นำมาเสนอขายในราคาเพียงแค่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะไม่ใช้งานนะครับคันนี้ใช้งานมาเพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าออปชั่นต่างๆของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง นะน่าใช้ขนาดไหนแล้วก็สวยงามแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ ครับเรามาเริ่มกันจากทางด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับโฉมหน้าปี สองพันสิบห้า นะครับของ Camry คันนี้นะครับก็จะจัดอยู่ในโหมดที่เป็น Minor Change นะครับ ดูจากรูปร่างหน้าตานะครับก็จะมีการเพิ่มในเรื่องของโครเมียมเข้ามา ให้ดูโดดเด่นนะแล้วก็เส้นสายต่างๆให้ดู มีมิติมีความเด่นชัดขึ้นนะครับ กระจังหน้าด้านล่างนะครับก็เป็นแนวทรงสปอร์ตนะ แนว แถวนอนนะครับ ที่ให้ความรู้สึกว่ากว้าง นะแล้วก็ดูเด่นชัดขึ้นด้วยขอบโครเมียมนะครับมา ตัดกับที่ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับก็จะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะไฟ daytime ก็จะเป็น แอล อี ดี มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับด้านหน้าสองตำแหน่งนะ ไล่มาถึงด้านข้างครับด้านด้านข้างก็จะเป็นล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วนะครับ นะ ยางคันนี้ได้ยางปี สิบเก้าครับก็ดอกยางเหลือยางมิชลินนะครับสภาพก็ เก้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับก็ใช้งานกันได้ยาวๆนะ มีแบต วี วี ที ไอ บี ดับเบิลยู นะครับ ในส่วนของเรื่องกระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นแบบพับปรับไฟฟ้านะมาพร้อม ไฟเลี้ยวติดตั้งมาในส่วนของกระจกมองข้างนะ กระจกมองข้างก็จะมี เป็นแบบเลนซ้อนนะครับแล้วก็จะมี blind spot มาให้ นะมี blind spot นะ อันนี้ก็จะมี blind spot มาให้นะครับก็ช่วยในเรื่องของ มุมอับนะกุญแจก็จะเป็นกุญแจแบบ smart key นะครับ นะไม่ต้องกดปุ่มถือกุญแจเข้ามาก็จะคลายล็อกได้เปิดได้เลยนะครับในส่วนของด้านในนะครับก็จะเป็น two-tone สี ครีมนะครับ ตัดสีดำมีตกแต่งด้วยลายไม้ให้ดูหรูดู ดีขึ้นนะครับก็ ว่ากันด้วยเรื่องของรถราคาหลักล้านเนาะ ก็ถือว่า ลงตัวสวยงามนะครับ กระจก ทั้งสี่บานเป็นออโต้นะครับมีระบบ central lock มีสวิตช์ ปรับ พับกระจกไฟฟ้ามือจับประตูก็เป็นโครเมียมนะ ไล่มาด้านข้างเรื่อยๆก็จะเป็นมือปุ่มนะครับปุ่ม Engine Start แล้วก็ Parking Sensor นะตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ส่ง Blind Spot นะครับ Blind Spot Monitor มาให้ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ควบคุมการลื่นไถลของรถนะครับเป็นโหมดการช่วยการขับขี่ พวงมาลัยเป็นแบบสี่ก้านนะครับเป็น multifunction นะควบคุมวิทยุเครื่องเสียงได้ อ่าแล้วก็ดูในเรื่องของ จอนะครับ จอแสดงผลการขับขี่นะ จอแสดงผลการขับขี่แล้วก็ในเรื่อง ตัดออกมาก็จะเป็นสวิตช์คอป cruise control นะคันนี้ก็เป็น cruise control นะเป็น cruise control ธรรมดานะครับ หน้าจอเป็นแบบเรืองแสงสีฟ้าครับนะ ไล่มาถึง เครื่องเสียงนะครับก็จะเป็น ซี ดี เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มี ยู เอส บี มาให้นะครับแล้วก็ แอร์ก็เป็น แอร์ Auto นะระบบ Dual Zone นะก็ถือว่า <coughs> น่าใช้สวยงามนะ ในเรื่องของคนคอนโซลกลางก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับดูหรูดูมีระดับขึ้นมา หัวเกียร์นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ โครเมียมตัดกับหุ้มหนังและก็ลายไม้ดูดีดูสวยสวิตช์ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ อ่า ม่านนะครับเป็นม่านไฟฟ้าด้านหลังนะคันนี้ระบบความปลอดภัยก็มีถุงลมนิรภัยมาให้ก็ถือว่า เยอะพอสมควรนะในเรื่องของเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับก็ได้ทั้งเบาะไฟฟ้านะครับปรับได้ นะ ก็ถือว่า ให้มาเยอะพอสมควรนะ ตรงกลางก็จะเป็นในเรื่องของ ที่ชาร์จแบบไร้สายนะครับก็เป็น Wireless Charger นะครับคันนี้ก็ได้มาเป็น Wireless Charger นะ มาดูในส่วนของภายในนะครับภายในก็เป็นสีครีมสีเบจนะคันนี้นะครับเบาะภายในยังดูดีดูสวยดูสะอาดนะไม่มีรายแตกนะครับ ก็ยังถือว่า หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนี้คุ้มๆสำหรับคนที่หารถราคาหลักล้านนะครับ นะคันนี้ ราคามาอยู่ที่ หกแสนหกหมื่น นี่ก็ถือว่าน่าใช้น่าจับจองได้นะครับในสภาพที่ น้องๆป้ายแดงได้เลยนะครับในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนี้จะได้ ความกว้างนะครับได้ความกว้างมากแล้วก็คันนี้ดูสะอาดสะอ้านมากดูสภาพนี่ก็ยังถือว่าเป็น รถใหม่ๆเลยนะครับใช้งานน้อยๆเลยนะสภาพร่องรอยการใช้งาน คอนโซลกลางก็มีในเรื่องของ แอร์มาให้นะครับที่ เขี่ยบุหรี่มาให้นะ ทุกอย่างก็ ตกแต่งด้วยลายไม้ดูสวยงามดูสะอาดสะอ้านดีครับดูมีระดับดูหรูขึ้นนะในราคาก็เหมือนกับรถ ซีดานทั่วไปนะครับจากราคาหลักล้านนะครับวันนี้ มาดูในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะไฟท้ายแบบ แอล อี ดี คันนี้ก็เป็นระบบ ดี โฟร์ เอส นะครับ ก็ให้อัตราเร่งที่ดีขึ้นนะ ด้านหลังก็เป็น เซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ก็ park sensor มาก็ให้มาสี่ตำแหน่งนะครับไฟเบรกดวงที่สามก็เป็น แอล อี ดี แล้วนะ ระบบความปลอดภัยค่อนข้างเยอะครับระบบเซ็นเซอร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของถุงลม blind spot นะอันนี้ก็ถือว่าให้มาเยอะพอสมควรสำหรับ Camry คันนี้นะ ในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระครับ Camry ค่อนข้างกว้าง กว้างมากนะครับ จะเห็นได้ว่ากว้างมากๆเลย คันนี้ก็ มีถาดรองมาให้ นะครับถาดรองมาให้ ในส่วนของยางอะไหล่ ล้ออะไหล่นะคันนี้ ล้ออะไหล่เป็นล้อแม็กนะ เปิดยากหน่อย ให้ดู บล็อกเครื่องไม้เครื่องมือต่างอยู่ครบครับ ล้ออะไหล่ก็เป็นล้อแม็กนะครับ นะ ยางมิชลิน นะเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบครับ นะรับประกันเลย อันนี้นะ ลดราคาหลักล้าน นะครับนะ คันนี้นะครับที่เพชรยนต์ของเรานะครับ สาขาสองนะ สองจุดศูนย์ จี คันนี้จอดอยู่สาขาสองนะถ้าหากอยากมาดูรถจริงนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาได้สอบถามเข้ามาได้นะในราคาคันนี้ผมว่า ถือว่าสภาพกับราคาคุ้มค่าครับดูเหมาะสมกันนะสำหรับ Camry คันนี้นะจากราคาล้านสามนะวันนี้ก็มาอยู่ที่หกแสนหก หกแสนหกกว่าๆก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่มองหารถ ระดับผู้บริหารด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหน้ากันนะครับ ดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับนะ ฝากระโปรงนะครับมีโช้คนะครับ มีโช้คค้ำนะ ลดราคาหลักล้านนะครับ เป็นแผ่นเก็บเสียงต่างๆนะ ในเรื่องของโครงสร้างบอดี้รับประกันเช่นเคยนะครับทางเพชรยนต์ของเรา ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นไม่มีไม่มีชนหนักไม่จมน้ำนะอันนี้รับประกันได้เลยนะครับ เช็คศูนย์เช็ค ได้เลยนะ รถทุกคันของเพชรยนต์นะครับรับประกันในเรื่องของโครงสร้างบอดี้นะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับ อัตราแรงม้าก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ เจ็ดแรงม้าประมาณนี้ครับประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสาม หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดอยู่อยู่ที่ระหว่างนี้นะ นะครับ ก็หนึ่งร้อยหกสิบขึ้นเอาง่ายๆ ก็ ถือว่าเหลือๆนะครับ ในเรื่องของออปชั่นต่างๆถือว่าครบ คันนี้นะครับ และเป็นแบรนด์โตโยต้าด้วยนะก็ถือว่าใช้งานได้ ค่อนข้างดี นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะ